สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการเข้าเรียนระบบออนไลน์ในโปรแกรม Zoom กันนะคะ หลังจากที่เรากดเข้าไปที่โปรแกรม Zoom เราก็จะเห็นปุ่ม Join นะคะ ตามที่ลูกศรชี้ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอารหัสนะคะที่ Teacher Prince ให้ไปนะคะ กรอกลงไปค่ะ ก็จะเป็นรหัสในการเข้าเรียนตามเวลานั้นๆ ที่เราได้จองกันไว้นะคะ แล้วก็ไปกดที่ปุ่ม Join ค่ะ เพื่อเข้าเรียนได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่ม Join นะคะ มันก็จะขึ้นมาถามเราว่าเราต้องการที่จะเข้าเรียนโดยการเปิดวิดีโอพูดคุยกับ Teacher Prince หรือเปล่า เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะที่ Join with video นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เจอหน้ากันแล้วก็ทักทายกันแบบนี้ค่ะ นอกเหนือจากการพูดคุยนะคะ Teacher Prince ยังสามารถใช้สื่ออื่นๆ สไลด์ รูปภาพ หรือเป็นวิดีโอค่ะ ที่จะใช้สอนน้องๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ในการที่จะเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ โปรแกรมนี้นะคะยังมีฟังก์ชัน Chat นะคะที่ทำให้ Teacher Prince กับน้องๆ สามารถพิมพ์หากันได้ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะจะทำให้ Teacher Prince นะคะสามารถช่วยน้องๆ ดูรูปแบบประโยคนะคะ การเรียบเรียงประโยคหรือการใช้คำศัพท์ในการสื่อสารในครั้งนั้นๆ ได้นะคะ เพียงแค่นี้ค่ะน้องๆนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกภาษาอังกฤษในระบบออนไลน์กับ Teacher Prince ได้บ่อยขึ้นแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ